ทรัพยากรป่าชายเลนที่สมบูรณ์นี้เกิดจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่มีสายพระเนตรอันยาวไกล ทรงเล็งเห็นความสำคัญของทรัพยากรป่าชายเลนที่มีความสำคัญและคุณค่ามากมายทั้งทางตรงและทางอ้อม อาทิ แหล่งอาหารตามธรรมชาติ แหล่งที่อยู่อาศัย ขยายพันธุ์และอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนนานาชนิด และป้องกันบรรเทาความรุนแรงของคลื่นลม ลดการกัดเซาะชายฝั่ง ตลอดจนเป็นแหล่งสร้างงาน สร้างอาชีพ และรายได้ที่หล่อเลี้ยงประชาชนที่มีอาชีพประมงมาโดยตลอด เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับป่าชายเลนครั้งแรกความว่า ป่าชายเลนมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศของพื้นที่ชายฝั่งทะเลและอ่าวไทย แต่ในปัจจุบันป่าชายเลนของประเทศไทยเรากำลังถูกบุกรุกและถูกทำลายลงไป โดยผู้แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตน จึงควรหาทางป้องกัน อนุรักษ์และขยายพันธุ์เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะต้นโกงกางเป็นไม้ป่าชายเลนที่แปลกและขยายพันธุ์ได้ค่อนข้างยาก เพราะต้องอาศัยน้ำขึ้นน้ำลงในการเติบโตด้วย จึงขอให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง คือกรมป่าไม้ กรมประมง กรมชลประทาน และกรมอุทกศาสตร์ ร่วมกันหาพื้นที่ที่เหมาะสมในการทดลองขยายพันธุ์โกงกาง และปลูกสร้างป่าชายเลนกันต่อไป เพื่อเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงสืบสาน รักษา และต่อยอด ในการทรงงานตามรอยเบื้องพระยุคลบาท สมเด็จพระบรมชนกนาถ เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎร เมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะรัฐมนตรีภายใต้การบริหารงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้วันที่ สิบ พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันป่าชายเลนแห่งชาติ ตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสนอ อันแสดงถึงความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้น้อมนำแนวพระราชดำรัสมาดำเนินงานเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลน อันได้แก่ การประชาสัมพันธ์ รณรงค์จัดกิจกรรมปลูกป่าชายเลน และฟื้นฟูป่าชายเลนอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาพื้นที่ป่าชายเลนของประเทศ ให้ยังคงความสมบูรณ์ และฟื้นฟูพื้นที่ป่าชายเลนที่มีสภาพเสื่อมโทรม ให้กลับคืนสู่ความสมบูรณ์ดังเดิม ซึ่งการดำเนินงานของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน การปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพิทักษ์ รักษาและฟื้นฟู เพื่อให้เกิดการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ผลของการสร้างความร่วมมือของทุกภาคส่วนนั้น ได้ประสบผลสำเร็จเป็นรูปธรรม โดยการสำรวจของจีสดาล่าสุด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าป่าชายเลนคงสภาพสมบูรณ์ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่น ไร่ เพิ่มขึ้นกว่า สองแสน ไร่ เมื่อเทียบกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่มีเนื้อที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นสี่พัน ไร่ สร้างความสมบูรณ์ให้กับป่าชายเลนในหลายพื้นที่ ในปัจจุบันกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้ดำเนินการจัดสร้างสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติรเก้า ซึ่งนับเป็นสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนแห่งแรกของโลก และเป็นแหล่งรวมพันไม้ป่าชายเลนจากทั่วโลกมารวมกัน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ ศึกษาวิจัย แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ในเนื้อที่ ห้าร้อยสิบแปด ไร่ ท้องที่อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จทรงวางศิลาฤกษ์ และทรงปลูกต้นไม้ป่าชายเลน ในพื้นที่โครงการสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติรเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นอกจากนี้ยังได้เร่งผลักดันผืนป่าชายเลนจังหวัดระนอง ซึ่งนับเป็นผืนป่าชายเลนที่สมบูรณ์ผืนใหญ่แห่งหนึ่งของประเทศ ให้เป็นป่าชายเลนระนองสู่มรดกโลก
สวัสดีครับ ผมวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในวันที่ สิบ พฤษภาคมของทุกปีนะครับ ถือได้ว่าเป็นวันที่สำคัญของสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะถือได้ว่าเป็นวันป่าชายเลนแห่งชาติ ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนทุกคนคงทราบดีนะครับว่าคุณค่าของป่าชายเลนนั้นมีมากมายมหาศาลเพียงใด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ดังนั้นพื้นที่ป่าชายเลนแต่ละตารางเมตร ถือได้ว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งกับพี่น้องประชาชนคนไทย ดังนั้นในวันป่าชายเลนแห่งชาติในปีนี้ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกๆคน เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกๆคน ในการที่จะมาร่วมไม้ร่วมมือกันทำให้ประเทศไทยของเรานั้น มีป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด มีป่าชายเลนที่มีคุณภาพที่สุด เพื่อในอนาคตลูกหลานของคนไทยจะได้มีป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ ช่วยให้ประเทศไทยนั้นมีคุณภาพสิ่งแวดล้อม และช่วยส่งต่อนะครับทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่าให้กับคนรุ่นต่อๆไปอย่างสมบูรณ์ครับ
จากความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการตระหนักและร่วมมือกันในการอนุรักษ์ฟื้นฟูผืนป่าชายเลน อันเป็นพื้นฐานทรัพยากรของประเทศ ส่งผลให้ในวันนี้ ป่าชายเลนเกิดความสมบูรณ์ และสร้างประโยชน์ สร้างความสุข รวมถึงสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างยั่งยืน